ตอนนี้ทำ ตัดต่อ เอ็ม วี เพลงขอพรคุณย่าโมครับผมนะ
เบื้องหลัง
เบื้องหลังครับเบื้องหลังเมื่อก่อนนี้เป็นอะไรนะอาจารย์เมื่อก่อนนี้เป็นภาพนิ่งนะฮะ ตอนนี้จะ
เอ็ม วี ตัวใหม่
เอ็ม วี ทำ เอ็ม วี ตัวใหม่ครับผม
ก็มีทั้งภาพ เอ็ม เอ มี วี โอ ด้วยภาพนิ่งด้วย
อ่าครับ
ผสม
ครับ
แต่นี้ทำเพิ่มมาคือเป็นตัวปาดคาราโอเกะ
เป็นผสมผสานแล้วก็มีเป็นอ่าเป็นตัวหนังสือร้อง
ตัวปาดให้
ตัวปาดครับผมฮะ
ท่านใดที่อยากจะร้องสด
ใช่
ก็ เราจะทำสองไฟล์
ครับผมฮะ
อีกไฟล์นี้จะพิมพ์คำว่าคาราโอเกะเพลง
ครับ
ขอพรคุณย่ามีโมศิลปินสอผลวัด
ครับ
แต่อีกเพลงก็จะคือเพลงแล้วก็จะเขียนว่า เอ็ม วี
เอ็ม วี ครับ
เอ็ม วี ปาดเนื้อปาดเนื้อ
ครับ
คนมาก ผู้คนมากมายกราบไหว้วันทาขอพร ผู้คนมากมายกราบไหว้วันทาขอพรทุกวันไม่มี
เพลงนี้ได้การสนับสนุนภาพโดยคุณแอดสุกัญญานะฮะ
ขาดตอนกราบวิงวอน
เจ้าของร้านกอเกษตรเคมีภัณฑ์ที่ชุมพวงนะฮะ
ผู้คนมากมายกราบไหว้วันทาขอพร ผู้คนมากมายกราบไหว้วันทาขอพรทุกวันไม่มีขาดตอนกราบวิงวอนขอพรคุณย่า ผู้คนมากมายกราบไหว้วันทาขอพรทุกวัน ผู้คนมากมายกราบไหว้วันทาขอพรทุกวันไม่มี ขอพรทุกวัน ขอพรขอพรทุกวันไม่มี พรทุกวันไม่มี ขอพรทุกวันไม่มีขาดตอนกราบวิงวอนขอพรคุณย่า แต่เล็กจนโตพรทุกวันไม่มี
ต้องมานั่งไล่
นั่งไล่เอาความแน่นอนชัดเจนนะครับ
พรทุกวันไม่มีพรทุกวัน
แล้วก็ให้ตัว ตัวปาด
อ่า
นำรองให้มันตรงให้ใกล้เคียง
ขอพรทุกวัน
กว่าจะสำเร็จ ทุกวัน ทำเร็ว เพลงเร็ว
ขอพรทุกวันไม่มีขาดตอนกราบวิงวอนขอพรคุณย่า ขอพร
ทุกวัน
วันไม่มี
งามตาอยู่กลางเมืองวันทาขอพรทุกวันไม่มี วันทาขอพรทุกวันไม่มีขาดตอนกราบวิงวอนขอพรคุณย่า แต่เล็กวันทาขอพ วันไม่มีขาดตอนกราบพิงวอนขอพรคุณยาวันพา
วันไม่มี ตอน ต้องมานั่งจุดเรียกว่าจุดให้
ขอพรวันไม่มี
ครับ
ขาดตอนกราบพิงวอนขอพรคุณยาขอพร
ก็
วันไม่
ก็หลายขั้นตอนอยู่ครับผมการทำงานฮะการเรียบเรียงการตัดต่อ
ขอพรวันไม่มี
อาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์นี่
ขาดตอนกราบพิงวอนขอพรคุณยาขอพ
ใช้ความสามารถเฉพาะตัวฮะ <laughs> ครับผมฮะ
ร วันไม่มี
ใช้ความสามารถเฉพาะตัว
ขาดตอนกราบพิงวอนขอพรคุณยา
ก็ได้รับการสนับสนุนภาพโดยคุณแอฟสุกัญญาจากร้านกอเกษตรเคมีพันธ์ชุมพวงครับที่ส่งภาพมาให้
แต่ ขอพร วันไม่มี
ครับผมฮะ
ขาดตอนกราบพิงวอนขอพรคุณยา แต่เล็กจนโตเป็นย่าโมตระหง่านงามตาอยู่กลางเมืองราชสีมา
เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับผมฮะฝากติดตามในเอ่อ
อยู่กลาง
ผลงานเพลง
โม ตระหง่านงามตาอยู่กลาง
ขอพรคุณย่าโมด้วยนะครับผมฮะคำร้องทำนองโดยสพรวัฒน์ศิลปินสพรวัฒน์ควบคุมการร้องโดยอาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์นะฮะห้องบันทึกเสียงหนุ่ม
งามตา
สตูดิโอครับผมแต่ตอนนี้เป็นห้องบันทึก
อยู่กลาง
ร่มเกล้า
เสียง ร่มร่มเกล้าสตูดิโอนะครับผมฮะ
งามตา อยู่กลางเมืองราชสีมา
อยู่ที่ถนนร่มเกล้าซอย
ล้วนศรัทธาทั่วฟ้า
พัฒนาชนบทสามนะครับ ก็
ซอยร่มพุทธศิลป์ถนนพัฒนาชนบทสาม
ครับผมฮะ
เบอร์โทรศูนย์แปดห้าศูนย์สองหนึ่งเก้าสี่สามห้า
ครับผมฮะ
ฟ้า
ของอาจารย์เชิดชัยก็รับตัดต่อวิดีโอนะฮะ
เมืองไทย
รับทำอ่า อ่า
อ่าก็คือ
คือ
ครบแทบจะทุกขั้นตอน
ครบวงครบวงจรนะฮะ
อ่าตั้งแต่
ครับผมแต่งเพลงตั้งแต่แต่งเพลงบันทึกเสียงนะฮะห
ร้อง้เพลง
องอัดเสียงฮะแล้วก็ตัดต่อ เอ็ม วี แล้วก็
อ่า
ถ่ายทำ เอ็มวี
เอ็มวีเพลงวัดเพลงมัดเพลงตลาดเพลงทั่วไป
นอกสถานที่นะครับผมฮะ ครับผมฮะ อ่า
เพลงร้องเพลงแหล่ได้หมด
เพลงแหล่เพลงวัดนะสารพัดเพลงฮะลูกทุ่งอ่าลูก
อ่า ทำเอ็มวี ตัวปาดเนื้อ
ครับ อ่าก็นี่ฮะ
พิงวอนขอพรคุณยา
ยังทำงานกันอยู่ ครับฮะ ฮะมี
นักแต่งประจำห้องก็มีสพรวัด
นะนักแต่งเพลงประจำห้องก็มีสพรวัฒน์ครับผมฮะ
แต่เล็กจนโตเห็นย่าโม
มีอ่าเดี๋ยวจะให้ดูอ่า
แต่เล็กจนโตเห็นย่าโมตระหง่านงามตาอยู่กลางเมืองราช
เดี๋ยวจะให้ดู ครับเดี๋ยว ครับผมฮะ ก็นี่คือ สถานที่ทำงานนะฮะผมก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ครบหมดฮะทันสมัยครับถือว่าทันสมัยอีกที่หนึ่งครับผมฮะ
ไปดูห้องนู้นดิ
ห้องบันทึกเสียงครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้องบันทึกเสียงนะฮะ
มีห้องถ่ายทำ ห้องไม่ห้องห้องห้องถ่ายทำมัน
มีครบหมด ครับ
ตระหง่านงามตา
แล้วเดี๋ยวจะมีห้องถ่ายทำด้วยนะครับผมห้องถ่ายทำ
ย่าโมตระย่าโมตระหง่านงาม
เอ็มวี Full Screen นี่ตอนนี้ก็ให้เข้ามาชมในนี่ฮะ
แต่เล็ก
สำหรับศิลปินนักร้องที่จะมาบันทึกเสียงเพลงนะฮะ นี่ครับผมฮะก็มีครบหมดฮะ อุปกรณ์ทันสมัยครับฮะ ก็ที่นี่ก็รับแต่งเพลงฮะ ทำดนตรีนะอ่าทำดนตรี แล้วก็บันทึกเสียงตัดต่อ เอ็ม วี ถ่ายทำ เอ็ม วี มีครบหมดครับผมฮะก็ท่านใดอยากจะเป็นศิลปินนักร้องที่ยังไม่มีผลงานเพลงก็ติดต่อมาได้ครับที่อาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์หรือสพรวัฒน์นะครับผมฮะ ฮะหรือว่าไปที่ดีเจมาลัยดอกจาน เอฟ ซี นะครับผมฮะก็ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้นะครับผมเกี่ยวกับงานเพลงลูกทุ่งอ่า เพลงทั่วไปนะครับผมฮะท่านที่มีจิตใจรักเพลงนะครับผมฮะหรือว่าอยากจะมาบันทึกเสียงหรือว่ามีดนตรีแล้วจะมา mix เสียงที่นี่ก็ก็มาได้นะครับผมฮะ ครับผมฮะก็ขอขอบคุณครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากตอนนี้กำลังทำเพลงเอ่อ ตอนนี้กำลังเอ่อตัดต่อ เอ็ม วี เพลงเอ่อคิดขอพรคุณย่าโมนะฮะขอพรคุณย่าโมขับร้องโดยสพรวัฒน์ก็แต่งโดยสพรวัฒน์เองแล้วก็ได้รับการสนับสนุนภาพจากเอ่อ คุณแอสสุกัญญานะฮะเจ้าของร้านกอเกษตรเคมีพันธุ์ชุมพวงครับผมฮะที่ส่งภาพมาให้ฮะ ก็ขอขอบคุณมากมีทั้งวิดีโอที่พิธีบวงสรวงคุณย่าโมนะฮะของจังหวัดนครราชสีมาสาขาอำเภอชุมพวงด้วยครับผมก็ขอขอบคุณมากเลยครับผมฮะครับผมช่วงนี้ผมขออ่าจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมฮะอย่าลืมนะฮะอยากจะเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปินติดต่อมาที่บ้านคนรักลูกทุ่งนะฮะโดยอาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์หรือว่าติดต่อมาที่สพรวัฒน์เองก็ได้ครับขอบคุณครับ